จักรยานสองคันนี่ยายซ่อมไปใช้งานใช้ประโยชน์ยังครับ
สิพาไปเอาผือพาไปเอาฟืน
เอาถ้าเกิดบ่มีจักรยานยายจะไปแบบใดครับยาย
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ถ่าสร้างนะครับเนาะ
ถ้าสร้างมาเฮ็ดให้
นี่จักรยานยังสำคัญสำหรับพี่น้องบ้านเฮาอยู่นะครับคันนี้น้องไปเรียนมาครับยาย
ไปโรงเรียน
แต่ คันนี้ นี่ครับบ้านๆ
ที่ไปโรงเรียนพายายไป
คันนี้ยายใช้งานแบบใดครับใช้เพิ่นเบิ่งแหน่เอาเพิ่น
ใส่จูงจังซี่ล่ะไป
นี่เพิ่นจังสิรู้จักว่าบ้านเฮา นี่แบบใดครับเอาขี่ให้เบิ่งเลย
นี่ ไปเลยนี่
นี่ครับจักรยานเขาผมอยากให้ซื้อให้รู้ว่า บ้านเฮานี่ จักรยานยังสำคัญอยู่นะครับเด้อ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ยังได้ใช้อยู่
มันพายายไปเก็บที่นอก
พายายไปเก็บอีหลอกว่าซั่นยายหางยายบ่มีจักรยานคันนี้ยายไปบ่ได้เลยนะครับพี่น้องเมืองนะครับนี่
ไปบ่ได้หลานก็ไปบ่ได้
เหตุผลที่ผมมาหาซ่อมน้ำบ้านน้ำซองนี่ก็ผู้เฒ่าจังซี่ก็ต้องการจักรยานเนาะครับยายเนาะ นี่แหละยายก็ไปจังซี่มาครับนี่
ไปนี่เป็นไร
ไปจังซี่แหละครับยายนี่ยายอยู่กับหลานแม่นบ่ครับ
อยู่กับหลานสองคนหลาน
อยู่กับหลานสองคนนี่แหละครับผมก็มาบริการฮอดบ้านฮอดซองเฮานี่นะครับยายเนาะ
ออกโรงเรียนป .6 จ้าเป็นเด็กที่เอฟบอกกันแม่
เป็น เด็ก CF แล้วมาบริการแบบนี้ดีป่ะครับยายครับ
ดี
หากบ่มีสร้างมานี่
บ่ได้ซ่อม
ไปแบบรถยางหัวเล่นมาครับ
จูงเป็ดเป็ดเป็ดไป เขาก็สูบให้อยู่
มันเอาไม่ล่มมันต้อง
มันออกใส่บุกเขาว่ามันบ่หัวได้ไม่ใหญ่ว่าจัน
นี่ <laughs> มันก็หัวแหละครับยาย <laughs>
มันออกทั่วทีบ
เพิ่นก็บ่อยากเปลี่ยนให้ยายเนาะเพิ่นก็สิว่าเนี่ยยายบ้านยายครับยายให้มึง
บ่ ยายก็สิให้เงินเพิ่นอยู่
นะเพิ่นบางเที่ยเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นอยู่กับหลานสองคนเฮา
เพิ่นบ่สน
เพิ่นก็สิเรียกตัวนั่นแหละเนาะครับเนาะ
นั่งอยู่นี่นอนน้องอีนึงกับบักแตงมาน้องอีนี่กับบักแตงกิ่งไม่อีก
นั่นแล้ว
แล้วเอามาแจกลูกแจกหลานกิน
นะครับ นั่น เอายายผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ขอบคุณครับสั่ง
ขอบคุณ ครับ จุงยังไงวะครับจุงไปแบบใดก่อน
จุ่มแบบนี้
จุงแบบใด ถ้าเกิดไม่สร้างมายายถามป่ะครับ
ถ้าสร้างแล้ว
ถาแต่สร้างเห็นบ่ครับ
ถ้าบันซ่านมานั่นมาแท้จังมาบอกกันมาเดือนละเทียในเด้อเท่า
ครับผมมาทุกอาทิตย์แหละครับบางทียายก็บ่อยู่ยายไปเอาผืนมาครับ
เออ
ไปเอาผืน <laughs> ตอนยายไป
แต่ได้ยินแต่เสียงโอ้ยเนาะบ่ได้สั่งนั่นนี่ไว้
นั่นแหละครับ ยายขอบคุณนะครับเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ